จังหวัดขอนแก่นครับนะ แล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดของอุบลรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> โอ้ย จระเข้ พลาดการติดตามรับชม สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัตติกา
มึงสิมาเป็นกูให้หนัง โอ้ย เบียร์ ฉัน
ฉันจะก็ได้
ตุลาอย่างว่าเป็นฉัน ตุลาอย่าง
วันนี้ผมมัตติกา บ่แม่น อุ้ย ไม่อยากเป็นเจ้ายาย
บอกเพิ่นสิไปอยากเป็นแม่ยายหนุ่ยนะสู แล้วบอกอยากผิดกันตั้งแต่ผัวเพิ่นสิเป็นปานนั้น
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าว
ว่าแล้ววะ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชม ที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะ ในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุกออกไปสั่นละ
หลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิว ขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
เล่นได้ไง สิถูก
โอ้ย มันสิสู้จังไหนล่ะหนู
บัตร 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 บัตร
มันสิไปกับสิไปนะ เอาไว้ แหม ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับ คลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับ ความน่ารักของน้องแมว
มีสองช็อตเลย มีช็อตที่หนึ่งกับช็อตที่หนึ่ง
อ่ะ โอเค
ห้า สี่ สาม สอง ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
แล้วทำไมมันต้องอื้อของกูด้วย ถามหน่อย อยู่ดีๆ มันก็